ก็ได้ยินมาเยอะนะฮะไอ้เรื่องคำว่าดีลดีลดีลอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าพูดถึงการเมืองเนี่ยแล้วก็ผูกกับด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยเอ๊ะมันจะไปทางไหนอาจารย์คิดว่าเราสามารถเอาเรื่องของทางเศรษฐศาสตร์มาใช้กับการเมืองได้ใช่ไหมครับ
อ่า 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 อ่าอ่า อ่าได้ครับได้ครับพอเห็นว่าเอามาผูกกันได้ทฤษฎีของจอห์น
อืมอืม
วอน นอยแมนเกี่ยวกับ Cooperative Game Theory เกี่ยวกับว่าเฮ้ยการเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่การแข่งขันแย่งประโยชน์กันอย่างเดียว
อืม
แต่มันเป็นทฤษฎีเกมที่เกิดจากการการร่วมมือกันด้วย เข้ามาร่วมกันเป็นทีมทำอะไรด้วยกันเพื่อที่จะสร้างให้เกิดประโยชน์ขึ้นมา
อืม
แต่พอเกิดประโยชน์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็ต้องมาตัดสินใจกันว่าจะแบ่งเค้กกันยังไงอ่าอันนี้ก็พอมีทฤษฎีมีแนวคิดจากมามาใช้อธิบายได้อ่า
อืม ครับ อืม
อ่าตัวอย่างที่กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้ใช่ไหมครับก็คือเรื่องเรื่องเรื่องซุปเปอร์ดีลอะไรเนี่ยที่เราเพิ่งได้รัฐบาลใหม่มาเนี่ยนะครับ
อืม อืม อ่าการจัดตั้งรัฐบาลเนาะอืม
การจัดตั้งรัฐบาลก็ก็สามารถที่จะเอามุมมองแนวคิดของทฤษฎีเกมของวอนนอยแมนมาใช้ได้
อืมอืม
เริ่มจาก scope ของเกมเนี่ยถ้าเราเปลี่ยน scope ของเกมเนี่ยมันสามารถทำให้เกมพลิกเกมเปลี่ยนได้เอาเกมที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยไปเชื่อมโยงกับอีกเกมหนึ่งที่เฮ้ยมันเกี่ยวกันได้ไงวะแต่พอเอาสองเกมนี้มาเชื่อมโยงกันบอกว่าโอเคถ้าเกมนี้คุณยอมให้ผมชนะเกมนั้นผมจะยอมให้คุณชนะผลลัพธ์ของเกมมันก็สามารถที่จะพลิกได้เหมือนกันเช่นว่าเกมที่ว่าคุณทักษิณจะได้กลับมาเมืองไทยหรือเปล่า
อาครับผม
อันนี้คือเกมที่มันแยกกันใช่ไหมเกมจัดตั้งรัฐบาลนะเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งก็คือว่าคนลี้ภัยอยู่ต่างประเทศแล้วจะได้กลับมาหรือเปล่ามันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เริ่มมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วก็อาจจะคิดคิดว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวอะไรว่า
อือฮึ อืม อืม อืมหนึ่งคนนะอืมอือฮึ
อ่าหนึ่งคน แต่ว่าพอ scope มันขยายไปอย่างนี้ใช่ไหมเออถ้าจะต่อรองเรื่องรัฐบาลเรื่องอะไรเนี่ยเอามาผูกกับเกมนี้สิ
อืม
ว่าคุณทักษิณจะได้กลับหรือเปล่า
อืม
ว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าเกมนี้พวกคุณยอมผมแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับอีกเกมนึงอ่ามันก็อาจจะเกิดสมดุลสามารถแบ่งเค้กกันให้ทุกคนสามารถตกลงกันได้
อืม
อันต่อมาถ้าเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ย player เนี่ย
ครับอือฮึ
ก็ก็สามารถเปลี่ยนจุดสมดุลของเกมได้เหมือนกันใช่ไหมการดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาในเกมเนี่ยใช่ไหมผู้เล่นที่เคยแบบว่าอยู่ข้างนอกไม่เป็นส่วนของเกมถ้าสมมติดึงเขาเข้ามาอยู่ในเกมได้เนี่ยมันก็เปลี่ยนจุดสมดุลเกมได้เหมือนกัน
อืมครับ ครับ อืม
อันนี้ก็ใช้บ่อยในธุรกิจบอกว่าเฮ้ยบางทีเรามีซัพพลายเออร์ที่เราซื้อของจากเขาเนี่ยโหแม่งโคตรเคี่ยวเลยตั้งราคาแพงขึ้นราคาเอาขึ้นราคาเอาอะไรเงี้ยเอาเปรียบเราทุกเม็ดอะไรเงี้ยทำไงถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนเกมหาหาวิธีที่จะลดความเสียเปรียบของเราได้จากทฤษฎีเกมก็บอกว่าไอ้ก็พยายามหาตัวผู้เล่นอื่นเข้ามา
อืมอืม อืม อืม
ถ้าเกิดเราสามารถที่จะหาวิธีดึงซัพพลายเออร์อื่นเข้ามาในเกมด้วยเรามีทางเลือกสามารถซื้อจากเจ้าอื่นได้เนี่ยคราวนี้เกมมันก็เปลี่ยนใช่ไหมบอกว่าอ้าวเฮ้ยอันนี้ตั้งราคาสูงโขกราคาแพงเกินไปเอารัดเอาเปรียบเดี๋ยวย้ายไปซื้อจากเจ้าอื่นแทนนะ
อืมอืม อืมอืม
สมดุลของอำนาจมันก็เปลี่ยนใช่ไหมคือถ้าเรามีทางเลือกสามารถที่จะซื้อได้จากหลายเจ้าเนี่ยคราวนี้เราที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
อืมอืม
demand เรียกร้องผลประโยชน์ได้มากขึ้น
อืม
การดึงผู้เล่นเข้ามาเนี่ยก็เปลี่ยนหรือว่าการตัดผู้เล่นออกไปเนี่ยบางทีเกมก็เปลี่ยนเหมือนกันจะลองคิดเล่นๆว่าไม่มีคุณทักษิณอยู่อะไรเงี้ยเกมการต่อรองเกี่ยวกับเรื่องการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันคง
อืม อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะ
อาจจะเออคนอาจจะเป็นคนละมิติกันเลยปัจจัยที่สาม
อืม
added value
คือสามารถมาเพิ่มมูลค่าอะไรได้เหรอครับ
อ่าเขาเข้ามาร่วมจับมือกันเนี่ย value มันเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนถ้าเข้ามาปุ๊บแล้วแบบว่า
อืม
value มันเพิ่มขึ้นมาก แสดงว่าผู้เล่นนั้นมีมีอำนาจต่อรองมาก
อืม
ถ้าเกิดแทบไม่มี value added เลย คือเข้ามาแล้วเค้กมันก็ก้อนเท่าเดิม โดนเสียทิ้งออกไปแล้วเค้กมันก็ไม่ได้ขนาดไม่ได้ลดลงแค่ไหน
อืม
อันนั้นคือเรียกว่าตัวแถม
อืมอืม
ใช่ไหมอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ก็อย่าไปหวังไปเรียกร้องอะไรมาก
อืม
พวกตัวแถมพวกนี้อันนี้ก็เห็นชัดเจนทางการเมืองใช่ไหมบางทีเราแบบว่าเฮ้ยทำไมพรรคเล็ก
ครับ
ๆ มีผู้แทนแค่ไม่กี่คนเนี่ยทำไมมันถึงแบบมีอำนาจเรียกร้องอะไรได้มากมายเหลือเกินอันนี้ก็สามารถอธิบายในแง่ในมุมของ added value ใช่ไหมมีเกมก็ต้องมีอะไร
อืม Rules เหรอครับอาครับผมเออกติกาเนาะเออ
rules อ่า อันนี้ก็ กฎกติกาใช่ไหมเปลี่ยนกฎก็เปลี่ยนเกมได้ชัดเจน
ครับผม อืม
สวจะเลือกนายกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นกฎใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าไม่มีกฎอันนี้ก็
อืม
เกมก็ออกอีกแบบพอเปลี่ยนกฎปุ๊บ
ครับ
กฎมันก็เปลี่ยน
อืม
tactics
เออ
อันนี้เป็นเรื่องจิตวิทยานะบางทีเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราทำไปแล้วคนอื่นเขาจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ยังไง
อืม
ถาสมมติเราทำงี้เนี่ยจอห์นจะ
อืม้
react ยังไง
อืมอืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา perceive มี perception เกี่ยวกับพฤติสัยเกี่ยวกับความบ้าความอะไรของจอห์นแค่ไหนว่า
อืม อืมอืม
จอห์นจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
อืมขอย้อนกลับมากรณีของแบบอย่างก้าวไกลอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ที่บอกว่าไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงอะ
อืมอืม
ที่ผ่านมาคือแบบว่าเรารู้อยู่แล้วอะว่าเรื่องของการใช้เงินน่ะหรือที่เขาเรียกว่าเป็นกระสุนใช่ไหมฮะเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันและต้องมีอะต้องแข่งกันระหว่างพรรคว่าใครจ่ายเยอะกว่าด้วยมันมันแสดงให้เห็นว่าพรรคที่มาอันดับหนึ่งไม่ได้ต้องใช้แท็กติกเดิมใช่
อ่า อ่าอ่า อ่า อืมอืม อืมคือเราเคยมองการเมืองว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องใช้ตังค์
ใช่
ก้าวไกลเข้ามามาทำให้ดูอ่าอ่าแล้วก็
อาใช่ๆๆซึ่งก็เออมันก็น่าสนใจดีเหมือนกันเปลี่ยนมากเปลี่ยนมากใช่
เปลี่ยนมากอ่ามุมมองต่อต่อการเมืองการเลือกตั้งนี่แบบว่าพลิก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็คือบางคนก็มองอ้าวเออคือจริงๆแล้วพรรคที่ไม่ได้ต้องใช้เงินซื้อเสียงเนี่ยก็สามารถชนะเป็นอันดับหนึ่งได้นี่หว่าพอมองจากที่อาจารย์วินัยแบบชี้ให้เป็นแบบข้อๆเนี่ยมันก็แบบโอ้โหนี่เรามองได้ทุกมิติท้ายสุดคำถามที่สำคัญที่สุดก็เหมือนกันก็คือว่าในเกมอำนาจตรงเนี้ยที่ประชาชนเคยมีส่วนในในการร่วมตัดสินใจได้เนี่ยแล้วตอนนี้ผลประโยชน์มันไปอยู่กับใครซะมากกว่า
อ่า อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม
Cooperative Game Theory เนี่ยคือทุกคนต้องได้ประโยชน์
Game theory อ่า อ่า
แต่ก็ท้ายที่สุดแล้วคือคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือใคร แล้วก็คำถามที่น่าจะสำคัญที่สุดก็คือว่าเออแล้วประชาชนได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง
อ่า อ่า